ในโลกที่เต็มไปด้วยสิ่งดึงดูดใจมากมาย ความสามารถในการโฟกัสทำสิ่งเดียวอาจจะเป็นทักษะที่มีคุณค่ามากที่สุดทักษะหนึ่งในตอนนี้ พวกเรามักยุ่งกับการตอบข้อความบนโทรศัพท์มือถือทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานลดลง ทุกครั้งที่เราถูกรบกวนหนึ่งครั้งจะยิ่งทำให้เราทำงานเสร็จได้ยากขึ้น ซึ่งระยะเวลาหรือประสิทธิภาพที่เราเสียไป อาจจะวัดออกมาเป็นตัวเลขได้ยาก เพราะเราคุ้นชินกับการเช็คมือถือ หรือ refresh หน้าจอใหม่ตลอดเวลาไปแล้วทุกครั้งที่หยุดทำงาน หยุดโฟกัส เพราะต้องตอบข้อความทางโทรศัพท์ นั่นแสดงว่าเรากำลังขัดขวางงานของตัวเองอยู่ เรากำลังทำลายสมาธิและความคิดสร้างสรรค์ของตัวเอง เพราะไอเดียดีๆ มักจะเกิดขึ้นเมื่อเรามีสมาธิจดจ่อกับสิ่งที่ทำในช่วงเวลาหนึ่ง โดยไม่เห็นเหความสนใจไปกับสิ่งอื่นเลย แต่ไม่ได้หมายความว่าจะมีเฉพาะการเช็คโทรศัพท์นะคะ ที่จะรบกวนสมาธิของเรา แต่ยังรวมไปถึงการเอางานที่ไม่สำคัญมาทำแทนด้วย เราควรมีการเรียงลำดับความสำคัญของงาน ว่างานไหนที่ต้องโฟกัสเยอะ ใช้พลังงานเยอะ ก็ควรเลือกไว้เป็นอันดับแรกๆ ลองสังเกตตัวเองดูนะคะว่าช่วงนี้เราทำงานเป็นยังไงบ้าง ถ้าสังเกตว่าตัวเองไม่ค่อยมีสมาธิเลย แสดงว่าเรากำลังเสียเวลาในการเปลี่ยนกิจกรรมไปมาอยู่ แทนที่งานนั้นอาจจะใช้เวลาแค่ สามสิบ นาที แต่เรากลับใช้เวลามากกว่า หนึ่ง ชั่วโมงถึงจะเสร็จ วันนี้มายจะมาแนะนำหลักการที่จะช่วยให้เราโฟกัสทำงานได้ถูกต้อง และช่วยให้เราก้าวไปข้างหน้าได้นะคะ quote ของคุณโทนี่ โรบินส์กล่าวไว้ว่า where focus goes energy flows เมื่อไหร่ที่เรามีโฟกัสก็จะเกิดพลังงาน flow ขึ้นมาได้ค่ะถ้าเราลองมองไปรอบๆตอนนี้ เราจะสังเกตเห็นว่ามีคนจำนวนมากมายที่ก้มลงเล่นโทรศัพท์มือถือตลอดเวลา แต่ถ้าลองเปรียบเทียบกับคนที่ประสบความสำเร็จ ซึ่งเป็นกลุ่มคนส่วนน้อยแล้ว คนที่ผลิตคิดค้นสิ่งใหม่ๆ พวกเขาจะระวังการใช้เวลาบนโลกออนไลน์อย่างมาก ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะไม่มีบัญชีออนไลน์เลยนะคะ ส่วนใหญ่ก็มักจะมี account กัน แต่เขาจะระมัดระวังการใช้โทรศัพท์มือถือของตัวเอง พวกเขารู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะเริ่มทำงาน และเมื่อไหร่ที่สามารถ refresh หน้าจอใหม่ได้ ซึ่งสาเหตุหนึ่งที่ทำให้พวกเขาเป็นกลุ่มคนที่ประสบความสำเร็จ เพราะพวกเขาใช้เวลาส่วนใหญ่ในการทำงาน การสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆที่มีความหมาย ทำให้พวกเขาก้าวหน้ามากขึ้นเรื่อยๆ จนสามารถประสบความสำเร็จได้ ดังนั้นถ้าหากเราอยากเป็นหนึ่งในกลุ่มคนที่ประสบความสำเร็จกลุ่มนั้นด้วย เราก็ต้องปฏิบัติตัวให้เหมือนกับพวกเขาด้วย ซึ่งแน่นอนว่านิสัยหนึ่งที่สำคัญมากที่สุด คือการโฟกัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เวลาทำงานก็ทำแต่งานอย่างเดียว เวลาคุยโทรศัพท์ก็คุยแต่โทรศัพท์ ทำแต่งานใดงานหนึ่งเพียงอย่างเดียวเท่านั้น เพราะพวกเขาเข้าใจพลังของการโฟกัส มีสติรู้ตัวเสมอว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ เรากำลังใช้พลังงานไปกับสิ่งไหน ให้เราเริ่มต้นด้วยความตั้งใจ ตั้งเป้าหมายที่น่าตื่นเต้น ทำให้เรามีกำลังใจ และทำเป้าหมายเหล่านั้นเป็นอย่างแรกตอนเช้าทุกวัน คุณโรบิน ชามา เป็นนักเขียนหนังสือแนวพัฒนาตัวเอง กำหนดว่าในอีก เก้าสิบ วันข้างหน้า ให้เราทุ่มเทเวลา เก้าสิบ นาทีแรกของวันไปกับการทำงานเพียงอย่างเดียวที่สำคัญที่สุด ซึ่งสามารถช่วยเพิ่มเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จในชีวิตได้มากที่สุดด้วยเช่นกัน กฎนี้จะช่วยให้เราสามารถโฟกัสได้ดีขึ้น เพราะ เก้าสิบ นาทีแรกตอนเช้าของวัน จะเป็นช่วงที่เรามีสมาธิ มีพลังงานและความตั้งใจมากที่สุด แถมยังเป็นการโฟกัสในสิ่งที่ถูกต้องอีกด้วย คำว่าถูกต้องที่สุดหมายถึงงานที่ช่วยให้เรามีความพัฒนาก้าวหน้าในหน้าที่การงานหรือชีวิตไปได้มากที่สุดด้วย หลังจากนั้นจึงค่อยไปโฟกัสงานอื่นที่มีความเร่งด่วนจำเป็นต้องทำให้เสร็จแต่ไม่สำคัญ เช่นเอาขยะออกไปทิ้งหรือว่าจ่ายบิลทีหลัง ต่อให้เรามีสมาธิโฟกัสได้ดีมากแค่ไหน แต่ถ้าเราใช้พลังนั้นไปกับสิ่งที่ผิดก็คงจะไม่สามารถก้าวหน้าไปไหนได้ เราอาจจะนั่งดูโทรทัศน์ได้นานเป็นชั่วโมงชั่วโมง แต่นั่นคงไม่ช่วยให้ชีวิตของเราดีขึ้นเท่าไหร่ ถ้าเปลี่ยนเอาจำนวนชั่วโมงที่ดูทีวีนั้นมาเรียนรู้และพัฒนาทักษะใหม่ๆ ป่านนี้ชีวิตเราอาจจะไปได้ไกลกว่านี้ นึกเอาไว้เสมอว่าทุกครั้งที่เช็คโทรศัพท์มือถือ นั่นแสดงว่าเรากำลังไม่ใส่ใจชีวิตปัจจุบันของเราอยู่ ดังนั้นการโฟกัสเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับการประสบความสำเร็จในชีวิต ใช้เวลากับกิจกรรมที่ทำให้เราพัฒนาตัวเองและก้าวหน้ามากขึ้นวิธีแรกให้เขียนสิ่งที่ต้องการทำให้สำเร็จเอาไว้ล่วงหน้าก่อนหนึ่งคืน ทุกครั้งที่ทำได้ให้ติ๊กเครื่องหมายเช็คถูกเอาไว้ มันจะช่วยให้เรามีกำลังใจในการทำเป้าหมายต่อไปได้มากขึ้น แต่ต้องระวังอย่าทำสองอย่างไปพร้อมๆกันนะคะ เหมือนอย่าง quote ที่ว่า you can do two things at once but you can't focus effectively on two things at once Gary Keller คุณสามารถทำสองอย่างได้ในเวลาเดียวกัน แต่คุณไม่สามารถโฟกัสได้อย่างมีประสิทธิภาพในการทำงานสองอย่างไปพร้อมกันได้ เราต้องมีความชัดเจน จะเรียงลำดับความสำคัญว่าควรโฟกัสกับสิ่งไหนก่อน ก่อนที่จะเริ่มทำให้เตรียมอุปกรณ์เตรียมของทุกอย่างให้พร้อม เพื่อที่จะได้โฟกัสอย่างเต็มที่ไม่หลุดหรือเปลี่ยนงานไปมาระหว่างนั้น เราต้องโฟกัสกับงานที่อยู่ตรงหน้าเพียงอย่างเดียว ปกติมาจะใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาทีในการโฟกัสทำงาน เสร็จแล้วก็ไปพักด้วยการไปเดินเล่นทำให้รู้สึกผ่อนคลายและฟื้นพลังได้ดีมากเลยค่ะ แต่ถ้าเล่นเว็บหรือไถทวิตมันจะทำให้เราสูญเสียพลังงานและ willpower ไปทำให้สมองล้าได้ พอกลับมาทำงานเราจะรู้สึกว่ามีพลังโฟกัสได้น้อยลงจนทำให้ต้องกลับไปวงจรเดิมๆพอรู้สึกไม่มีสมาธิก็หยิบโทรศัพท์มาเล่นใหม่ แอปพวกนี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้ดึงดูดความสนใจของเราเอาไว้ให้นานที่สุด ทุกครั้งที่เห็น notification ใหม่ๆ สารสื่อประสาทโดปามีนจะหลั่งออกมาในสมองทำให้เรารู้สึกเหมือนได้รางวัล ซึ่งแน่นอนว่าสมองต้องชอบแบบนั้นแน่ๆ ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องง่ายมากที่เราจะทิ้งงานสำคัญสำคัญและหันไปนั่งเล่นโทรศัพท์แทน ซึ่งสุดท้ายแล้วเราจะมารู้สึกแย่กับตัวเองทีหลัง เพราะเรารู้ตัวว่าเราทำงานที่ตั้งใจเอาไว้ไม่สำเร็จ ดังนั้นเราต้องพยายามหยุดการไถโซเชียลมีเดีย เพราะนั่นจะเป็นการทำลายโฟกัสและประสิทธิภาพการทำงานทำให้สมองของเราล้าและเหนื่อยมากขึ้น เก็บพลังงานเหล่านั้นเอาไว้ใช้กับงานที่สำคัญจริงๆดีกว่า หนังสือ Deep Work โดยคุณคาร์ล นิวพอร์ตได้กล่าวถึงสูตรในการสร้างงานที่มีคุณภาพเท่ากับปริมาณเวลาที่ใช้คูณกับระดับความโฟกัสดังนั้นสมมติว่าเราให้ปริมาณเวลาที่ใช้คงอยู่ที่ หนึ่ง ชั่วโมง นั่นแสดงว่าคุณภาพของงานจึงขึ้นอยู่กับระดับความโฟกัสทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวหนังสือ Personal เอ็ม บี เอ โดยคุณจอร์จ คอฟแมนได้กล่าวถึงหลักการของ Cognitive Switching Penalty คือทุกครั้งที่สมองของเราเปลี่ยนโฟกัสไปที่จุดอื่น เช่นระหว่างทำงาน เราอยากตอบข้อความในโทรศัพท์มือถือ นอกจากเราจะเสียเวลาแล้ว เรายังเสียพลังงานที่ใช้ไปในการสลับงานไปมาอีกด้วย เพราะสมองของเราก็ต้องโหลดข้อมูลใหม่เรื่อยๆ ทุกครั้งที่เปลี่ยนงาน ดังนั้นยิ่งเราเช็คโทรศัพท์บ่อย สมองก็ยิ่งต้องทำงานหนักมากขึ้นในการสลับงานไปมา ทำให้เสียพลังงานและโฟกัสไปได้เยอะมาก เพราะฉะนั้นเราควรจะทำงานใดงานหนึ่งอย่างเดียวเท่านั้น การใช้แอปที่ช่วยบล็อกโซเชียลมีเดียก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่มีประสิทธิภาพ หรือจะลบแอปโซเชียลมีเดียเหล่านั้นออกไปเลยก็ได้ แบบนี้เราสามารถมั่นใจได้เลยว่าเราไม่แอบเข้าไปเช็คแน่ๆ ยกตัวอย่างโปรแกรมที่ใช้บล็อกโซเชียลมีเดียเช่น Cold Turkey Writer โดยโปรแกรมนี้จะช่วยให้เราตั้งระยะเวลาที่เราต้องการ หรือจำนวนคำสูงสุดที่ต้องการเอาไว้สำหรับโทรศัพท์มือถือ วิธีที่ง่ายที่สุดคือเอาโทรศัพท์ไปไว้ให้ไกลตัวเองมากที่สุด เอาไปไว้อีกห้องนึงไปเลยยิ่งดี หรือใช้แอปอย่าง Forest กำหนดระยะเวลาที่ต้องการโฟกัส จะเป็นการปลูกต้นไม้ไปในตัว ถ้าเราโฟกัสได้นานต้นไม้ก็ยิ่งเติบโตขึ้น แต่ถ้าเราแอบเล่นต้นไม้ของเราก็จะตายไป ทีนี้ไม่ใช่แค่อุปกรณ์ดิจิทัลเท่านั้นที่รบกวนสมาธิ แต่จะเป็นความคิดของเราเองนั่นแหละที่ไปคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลา เช่นลืมจ่ายบิล ลืมทำงานบางอย่าง เราอาจจะกระวนกระวายอยากทำงานเหล่านั้น แล้วไม่มีสมาธิโฟกัสกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า วิธีแก้คือให้เราจดสิ่งที่นึกขึ้นมาได้ไว้ในกระดาษ เพื่อให้ชัวร์ว่าเราไม่ลืมแน่ๆ แล้วค่อยไปจัดการหลังจากเรียนเสร็จ การโฟกัสเป็นสิ่งที่เราสามารถฝึกฝนได้เหมือนกับทักษะอื่นๆทั่วไป อย่ามัวแต่คิดว่าเราเป็นคนไม่มีสมาธิอยู่แล้ว คงทำอะไรไปมากกว่านี้ไม่ได้ เราสามารถพัฒนาความโฟกัสของตัวเองให้ดีขึ้นทุกๆวันได้ แต่สิ่งที่พิเศษเกี่ยวกับทักษะโฟกัส คือมันจะสามารถช่วยให้เราฝึกฝนทักษะอื่นเพิ่มขึ้นมาได้ ถ้าเราไม่รู้ว่าควรจะโฟกัสกับอะไรดี อย่างแรกเราต้องมีเป้าหมายก่อนค่ะ เราต้องรู้ว่าอะไรที่สำคัญกับเราจริงๆ และเราทำไปทำไม โฟกัสกับการทำให้เป้าหมายนั้นสำเร็จ เลือกทำสิ่งเหล่านั้นก่อนเป็นอย่างแรกของวัน อะไรที่ไม่เกี่ยวข้อง ไม่ได้ทำให้เข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้นก็ควรหลีกเลี่ยง หรือเก็บไปไว้ทำทีหลัง หลังจากที่ทำงานสำคัญสำคัญเสร็จหมดแล้ว การมีความ productive ไม่ได้หมายถึงการทำงานให้สำเร็จหลาย ๆ อย่างได้ภายในวันเดียว แต่เป็นการทำงานที่สำคัญที่สุดให้สำเร็จต่างหาก ดังนั้นเราต้องมีเป้าหมายและทำให้เป้าหมายของเราคืบหน้าไปทุกวันให้ได้ ทักษะการปฏิเสธเป็นทักษะหนึ่งที่สามารถช่วยให้เราโฟกัสได้ดีขึ้น เพราะถ้าหากเราตอบตกลง ตอบโอเคกับทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต เราจะไม่มีพลังงาน หรือโฟกัสเหลือพอ ที่จะทำสิ่งที่สำคัญกับเราจริงๆ ก่อนจะตอบรับงานอะไร คิดให้ดีก่อนว่านั่นเป็นสิ่งที่เราอยากทำจริงๆไหม พวกเราหลายคนมักมีปัญหากับการตอบปฏิเสธ เพราะมันพูดยากกว่าการตอบตกลง เทคนิคจากคุณวาเนสซา เอ็ดเวิร์ดได้บอกไว้ว่าให้เรา fix คำตอบในหัวเป็นคำว่าไม่ไว้ก่อน แล้วค่อยคิดว่าเราอยากจะทำจริงๆไหม ถ้ามีใครมาชวนเราไปงานบางอย่าง ให้ตอบไปก่อนว่าขอดูก่อนแล้วค่อยบอกอีกที แบบนี้เราไม่จำเป็นต้องปฏิเสธตรงๆไปเลยทันที ให้เราลองกลับไปคิดดูก่อนว่าจะตอบตกลงหรือไม่ เราอยากทำหรืออยากไปจริงๆไหมเทคนิคที่สอง อย่าหาข้ออ้างให้ตัวเอง ทุกครั้งที่เราปฏิเสธใครก็ตามไม่ต้องอธิบายว่าทำไมเราถึงทำไม่ได้ เพราะถึงแม้จะอธิบายไป สุดท้ายคนที่รับฟังเขาก็จะมีความคิดที่ไม่สอดคล้องกับเราอยู่ดี เขาอาจจะแนะนำวิธีอื่นที่ช่วยให้เราลงมือทำได้ทั้งที่เราไม่อยาก เช่นถ้าชวนไปงานเลี้ยง แล้วเราปฏิเสธด้วยการบอกว่าวันต่อมาต้องตื่นเช้า อีกฝ่ายก็จะบอกว่านั้นก็กลับบ้านไปไวสิ ถ้าชวนออกไปนัดเจอกันแล้วเราปฏิเสธด้วยการบอกว่ามีงานต้องทำ ก็จะบอกว่างั้นเอางานมานั่งทำด้วยสิ มีข้อเสนอเยอะแยะมากมายสำหรับเหตุผลที่เราจะบอก เพราะฉะนั้นแค่บอกว่าคงไปไม่ได้ล่ะ ขอโทษด้วยนะ และไม่จำเป็นต้องอธิบายเหตุผลอะไรทั้งนั้น แทนที่เราจะบอกข้ออ้างต่างๆนานา ให้เราบอกทางเลือกที่ดีกว่า เช่นมีคนชวนไปงานเลี้ยง ก็ให้เราเสนอว่าครั้งนี้อาจจะไม่สะดวกไป ขอไปกินข้าวเที่ยงด้วยกันวันหลังได้ไหม จะได้ไม่ทำร้ายจิตใจคนชวนด้วย แต่ต้องแน่ใจว่าทางเลือกอื่นที่เราเสนอไป เราก็ต้องอยากทำด้วยเหมือนกันนะคะ และสุดท้ายจัดสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการ productive เราไม่สามารถโฟกัสได้แน่ๆ ถ้ามีโทรศัพท์ส่งเสียงแจ้งเตือนตลอดเวลาอยู่ข้างตัว เสียงคนที่พยายามชวนเราคุยตลอด ดังนั้นเราต้องเลือกสถานที่ในการทำงานให้ดีๆ ต้องเป็นสภาพแวดล้อมที่เราสามารถโฟกัสได้ เช่นบางคนรู้สึกมีสมาธิมากกว่าที่ร้านกาแฟ แต่สำหรับคนที่ไม่ได้ออกไปไหน ให้ใช้วิธีจัดบริเวณสำหรับทำงานขึ้นมาโดยเฉพาะ แยกกับบริเวณที่ใช้ผ่อนคลาย เช่นโต๊ะทำงานใช้ทำงานเพียงอย่างเดียว แต่ถ้าจะเล่นโทรศัพท์หรือว่าผ่อนคลายให้ทำที่บริเวณอื่นของห้องแทน หวังว่าเทคนิคเหล่านี้จะสามารถช่วยเพิ่มโฟกัสให้กับเพื่อนๆได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเปิดแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดเทคนิคดีๆแบบนี้อีก ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ